สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวอีกคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า เวลาเช้าๆแบบนี้ยามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะ พาพี่น้องเข้าครัวค่ะพี่น้องจ้า เข้าครัวเหมือนเดิมค่ะพี่น้องจ้า เฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่กันกินเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งเมนูมื้อนี้ของแม่น้องวุ้นกันเลยจ้า ได้อีหยังเนาะมาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องกินค่ะ ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า จ้า พี่น้องจ้า สำหรับเมนูมื้อนี้ของแม่น้องวุ้นนี่ค่ะ วัตถุดิบเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่น้องวุ้นสิตำบักถั่วค่ะ บักถั่วก็ล้างหั่นทำความสะอาดแล้ว มะเขือเทศก็หั่นแล้ว มะนาวก็หั่นแล้ว พริกกระเทียมค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้แม่น้องวุ้นสิตำบักถั่วกินกับทอดปลาทูกับทอดแหนมหมูเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ได้แกะไว้เรียบร้อยพร้อมสิทอดแล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับปลาทูกับแหนมหมูค่ะพี่น้องจ๋า ทางนี้ก็สิเป็นเครื่องปรุงต่างๆค่ะ ผงชูรส น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย น้ำปลา น้ำปลาร้าค่ะพี่น้องจ๋า ไปค่ะ ไปลงมือเฮ็ดตำบักถั่วทอดปลาทูทอดแหนมหมูกันเลยจ้า จ้า ก็ได้ตั้งน้ำมันไว้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ แม่น้องวุ้นสิทอดแหนมหมูก่อน ทอดแหนมหมูเสร็จแล้วจั่งสิทอดปลาทูเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้น้ำมันของเฮาก็ฮ้อนได้ที่แล้วค่ะพี่น้องจ๋า ทอดไฟกลางๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แม่น้องวุ้นจะเอาแหนมหมูลงไปทอดก่อนเด้อจ้า เอาแหนมหมูลงไปทอดก่อน เฮาแบะแบะออกให้มันแบนจักหน่อยเด้อค่ะ มันจั่งสิสุกเร็วเนาะค่ะเนาะ เอาลงไปทอดเลยจ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทอดแหนมหมูจนเหลืองจนสุก จั่งสิมาเบิ่งกันค่ะพี่น้องจ๋า ทอดไปเรื่อยๆแบบนี้ละค่ะ ไฟกลางๆเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ไฟกลางๆนะคะ อย่าทำไฟฮ้อน <laughs> อย่าทำไฟแรงนะคะ ถ้าไฟแรงนี่ หมูมันจะไหม้ก่อนสุกข้างในเด้อค่ะเด้อ ทอดไปเรื่อยๆจนมันเหลืองพุ้นละค่ะ นี่ค่ะ จั่งมาเบิ่งกันจ้าว่าแหนมหมูเฮาทอดออกมาสุกเรียบร้อยสิเป็นหน้าตาจั่งใดเนาะค่ะเนาะ จ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้แหนมหมูเฮาก็สุกได้ที่แล้วค่ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวเฮามาเอาแหนมหมูขึ้นกันเลยจ้า เดี๋ยวมันสิไหม้ก่อนเนาะจ้าเนาะ นี่ค่ะ เหลืองสวยแล้วค่ะ มาค่ะ เอาแหนมหมูขึ้นกันเลยจ้า แหนมหมูขึ้นเลยจ้า นี่ค่ะ พักให้สะเด็ดน้ำมันไว้ค่ะพี่น้องจ้า รองไว้ ชวบ โอ้ย ถือกล้อง สิได้แบบนี้เด้อค่ะนี่ แหนมหมูทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ไปค่ะ บัดนี้เฮาไปทอดปลาทูต่อกันเลยจ้ะ พักน้ำมันอ่น พักแหนมหมูไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมัน ไปทอดปลาทูต่อกันเลยจ้า มาค่ะพี่น้องจ้า ทอดปลาทูกันต่อเลยจ้ะ ปลาทูแม่น้องวุ้นก็แกะออกจากแพ็คมันเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ สี่ตัวขาวลงทอดเลยจ้า ทอดปลาทูไปเรื่อยๆ ไฟกลางๆ จนปลาทูเหลืองพุ้นละจ้าพี่น้องจ้า จ้าแม่น้องวุ้นก็ได้กลับรอบนึงแล้วเด้อค่ะเด้อสำหรับปลาทูของเฮาเนาะค่ะเนาะทอดไปเรื่อยๆจนปลาทูเหลืองค่ะพี่น้องจ้าจังมาเอากระขึ้นกันเลยจ้า จ้านี่ได้กลับรอบที่สองแล้วเด้อค่ะเดี๋ยวอีกจักน้อยหนึ่งเฮาก็สิเอาขึ้นเด้อค่ะเพราะว่าแม่น้องวุ้นกลับสองรอบแล้วนะคะปลาทูเริ่มเหลืองแล้วจ้าพี่น้องจ้า มาค่ะพี่น้องจ้าปลาทูของเฮาก็เหลืองสวยแล้วแม่น้องวุ้นก็สิเอาปลาทูขึ้นกันเลยเด้อจ้าเด้อ ตักขึ้นเลยค่ะ แตกใส่มือน้องวุ้นแม่น้องวุ้นเจ็บเลย ปิดแก๊สเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะสวยมากเลยค่ะพี่น้องจ๋าพักสะเด็ดน้ำมันไว้เหมือนเดิมค่ะพี่น้องนี่ นี่ค่ะกะสิเอาพักสะเด็ดน้ำมันไว้คู่กันกับไอ้แหนมหมูเนาะค่ะเนาะนี่ นี่ค่ะ เฮาพักปลาทูกับแหนมหมูไว้ให้สะเด็ดน้ำมันเนาะค่ะเนาะเฮาก็ไปตำบักทั่วกันเลยจ้ะพี่น้องจ้าไปค่ะไปตำบักทั่วกันเลยจ้าทอดปลาทูกับทอดแหนมหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มาค่ะพี่น้องจ้าตำบักทั่วกันเลยจ้าใส่พริกกระเทียมลงไปค่ะพี่น้อง ตามด้วยเกลือค่ะ ตำพริกกระเทียมให้แหลกค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่น้องวุ้นเอาโคกน้อยเด้อจ้าตำเพราะว่าบักทั่วบ่หลายปานใดเนาะตำพอเป็นแจ่ว ตำพอเสียดายค่ะ ตำหลายมันสิบ่หมด จ้าตำบักพริกแหลกแล้วแม่น้องวุ้นก็สิใส่บักทั่วค่ะพี่น้อง บักทั่วบ่งามปานใดมื้อนี้หน่วยรีบตำบักทั่วให้ไอ้แหลกค่ะพี่น้อง บักทั่วมันหน่วยรีบตำยากพี่น้องจ้า ว่ามันตอกเสาเข็ม มาค่ะหมุนซ้ำนั่นละ เมียแล้ว <laughs> ใส่มะเขือเทศจ้า มะนาวค่ะจะ สามเปียงเนาะแม่น้องวุ้นปาดไว้ น้ำดีดีบีบหน่อยๆ ค่ะใส่บักนาวแล้วก็สิใส่นี่จ้าใส่มะนาวแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บจักหน่อยค่ะพอน้องวุ้นเพิ่นบ่มักดอกว่าใส่น้ำตาลแมงน้องวุ้นหังใส่ซื่อๆใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่ผงชูรสจ้ะพี่น้องนี่แนวมัก ใส่ผงชูรสแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ จั่ว บ่มีปลาแดกตอนดอกพี่น้อง ปลาแดกตอนแม่น้องวุ้นหมดแล้ว น้ำปลาร้าลงไปค่ะเรียบร้อยแล้วจ้า น้ำปลานิดหน่อยค่ะ ปรุงเรียบร้อยแล้วยั่วได้ค่ะพี่น้องจ้า โอ้ย เป็นตาเผ็ดค่ะแค่พี่น้อง ตำหน่อยๆ เผ็ดๆ ซิมค่ะ ชิม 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 บ่ได้รสชาติ แซ่บแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ ตำบักถั่ว โอ้ย สีสันเผ็ดมากเลยค่ะพี่น้องจ้า ไปค่ะ ไปคั่วใส่จานเสิร์ฟเลยจ้า มาค่ะพี่น้องจ้า ตักใส่จานเลยค่ะ ชวบ โอ้ย สีสันเผ็ดมากเลยค่ะ ไป น้ำลายแตกพี่น้อง ทั้งตักทั้งน้ำลายแตก นี่ค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋า ตำบักถั่วค่ะพี่น้องจ๋า ตำบักถั่วของแม่น้องวุ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ไปค่ะ เฮาไปจัดแต่งอาหารเสิร์ฟกันเลยจ้า ตำบักถั่ว ตำบักถั่ว นี่ค่ะพี่น้องจ๋า จัดเรียงใส่จานพร้อมเสิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ตำบักถั่วนัวๆ ปลาแดกค่ะ ทอดปลาทู ทอดแหนมหมูค่ะ ข้าวเหนียวสองกล่องใหญ่ๆ นึ่งไว้พร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ไปค่ะ ไปกินข้าวนำแม่น้องวุ้นกันเลยจ้า มื้อนี้ได้ตำบักถั่ว ทอดปลาทู ทอดแหนมหมูมาสู่พี่สู่น้องกินกันเนาะค่ะเนาะ อาหารบ้านๆ เราแซ่บอร่อยอย่าบอกใครเชียวค่ะพี่น้องจ๋า มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันเลยจ้า พี่น้องจ๋า ตำบักถั่ว ทอดปลาทู ทอดแหนมหมู พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า จ้าพี่น้องจ๋า สำหรับเมนูมื้อนี้ของแม่น้องวุ้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เป็นเมนูบ้านๆ ค่ะพี่น้องจ๋า ตำบักถั่ว ทอดปลาทู ทอดแหนมหมูค่ะพี่น้องจ๋า พร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วเด้อค่ะ เข้ามากินข้าวบ้านแม่น้องวุ้นได้ค่ะ เข้ามาเยี่ยมบ้าน มาให้กำลังใจ มาคอมเมนต์ใต้คลิป แนะนำเมนูกันได้เหมือนเดิมนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นก็บ่มีหยังหลายค่ะ ทำกับข้าวให้พี่น้องทุกบ้านทานกัน เข้ามาเยี่ยมบ้านแม่น้องวุ้นแล้วก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ๊ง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  กดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ๊ายบาย